สีว่ามันดีอ่ะคือเนี่ยลูกมันเห็นไหม มันไม่มีเล็กๆค่อยๆมีเล็กๆทุกปีเนี่ยผมได้แค่
ไหนนะ
7-8 หมื่น
กี่ต้นครับ
ทั้งหมดเนี่ย
โอ้
แล้วปีนี้วันนั้นเขามาให้ 200,000 200,000
ฮะ ปกติได้เท่าไหร่แล้วพ่อยัง
ไม่เกิน 70,000 อ่ะ 70,000 80,000 ครับจากนั้นก็
ทั้งหมดเนี่ยนะ
40,000 50,000 ปีที่แล้วได้ 40,000 กว่า
ตั้งแต่พ่อทำลำไยมาเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ไม่เคยของพี่สะใภ้ มันพ่นสารเสร็จแล้วมันไม่ค่อยออกผมก็ไปให้พี่สะใภ้ใช้
ครับ ครับ
แล้ว บ้านหวายตำบลมะกอกนะเขาว่าเฮ้ยไปเอาอะไรมาฉีดแล้วมันออกโอ้โหเต็มต้น
เหรอ
คือเราต้องฉีดตอนที่ดอกไม่ออก
ครับ
ถ้าดอกออกปุ๊บหยุดปั๊บ
ครับ
เราให้มันเม็ดเล็กๆเราก็ฉีด
อือฮึ
โสมแดงขวดแล้วก็อะมิโน
อะมิโน
ซองฉีดผสมกัน
โสมแดงขวดหนึ่งอะมิโน1ซอง
ครับผมใช้แค่100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ครับ
ถ้าได้ฉีดบำรุงต้นก่อนนะเรามาใส่ฉีดสารนะผมว่าผมออกกว่านี้ผมมาเจอตอนนั้นผมมันออกลูกเล็กแล้วเนาะปกติมันจะออกมาเป็นสีแดงๆไงถ้าเราไม่ใช้โสมแดงนะ
ครับ
ถ้าทุกปีนะจากสารเคมีเราเคยใช้200เราใช้แค่100 เดียว
แล้วครับ
แล้วลำเลยที่ว่าลำไยที่
ครับเขา
เขาเรียกว่าไม้กวาดอีก
ไม่กวาดคือยังไงครับ
ไม้กวาดมันจะมีเป็นพวงเป็นพวงอะ
อ่าฮะ
ติด เป็นพวงเป็นพวงอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เราโสมแดงฉีด ประมาณ20 วันหรือเดือนเนี่ยมันจะแห้งเลย กำนันสันทงบอกว่าถ้าเจอฉีดเลยฉีดตรงนั้นเลย
เหรอ
มันจะแห้ง
ไม่กวาดเนี่ยนะ
ครับผมจ้างตัดลงตัดแล้วก็รีบเผาเพราะมันจะมีเขาว่ามันจะมีตัวเชื้อมันอยู่ตรงนั้นมันจะลามไปทุกปีเลยสิโสมแดงนี่หายหมด
อ๋อ ครับ จริงป่ะ
<laughs> จริง ไม่พูดปดอันเนี้ย
จะดีขนาดนั้นเลยเหรอสมแดง
ดีอันนี้ผมว่าดีผมยอมรับเลยผมก็นึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้มั้งผมยังนึกอยู่อันนี้ไม่ได้โม้เนี่ยจริงไม่ได้มาโม้ให้ฟังนะนี่จริง
โม <laughs> เอาโสมแดงขวดลิตร
ขวดลิตรอะมิโน1 ซอง
1ซอง
ฉีดผสม
ถ้าจะเร่งสี ทำให้สีมันสวยแบบนี้
ขวดเล็ก
เอาขวดเล็ก
ขวดเล็กเพิ่มอีก
อันหนึ่ง 10 ซีซี
10 ซีซี
ผสมกับ3ชิ้น
3 ชิ้น
ฉีดแล้วออกไปไงครับทีนี้
ก็ผิวมันอย่างนี้ผิวมันเป็นอย่างนี้ ผิวมันจะสวย จะเริ่มสวยตอนนี้มันกำลังจะเริ่มขยายผลเนาะโอ้ลองดูพวกนี้สิมันลูกเล็กๆมันไม่ค่อยมีอ่ะ
ครับ ปกติอะ
ปกติมันจะมีอยู่3 อย่าง 4 อย่างอ่ะ
อะไรบ้างพ่อ
เกรด A เนาะ
อ่าฮะ
A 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 เนาะ A เนาะ
ครับ
แล้วก็ไอ้เล็กอ่ะไอ้เล็กๆอย่างนะมันจะมีอีกเรียน5นะ
โอ้ มันจะโตกว่านี้อีกไหมครับ
มันก็โตที่กำลังมันขยายอีกเนี่ยกำลังจะเริ่มขยายเนี่ย
เหรอ เหรออันนี้
อันนี้เหรียญ5 เนี่ยเท่าเหรียญ5แล้วเนี่ย
เหรียญห้า มันเป็นเฉพาะพวงนี้ป่ะ
ไม่เดี๋ยวไปดูแถวนู้นก็ได้มาเนี่ยมาดูแถวนี้นี่เนี่ยเหมือนกันหมดเห็นไหมเนี่ยขนาดมันเนี่ย
อืม อ๋อยิ้มเลยครับ
ปีนี้รู้สึกว่าโตไวเขาทุกคนมาเห็นโอ้ยทำไมมันโตไวอ่ะดึงดีมันออกให้เราแค่นี้ปีนี้
เหรอยังดี
<laughs>